สวัสดีจเจริญสุขจเจริญธรรมญาติโยมพุทธศาสนิกชนอุบาสกบาจิกาชาวตะนตกชาววัดอภัยคีรีทุกคนนะก็มีโอกาสได้มามาเยี่ยมมาพักมาตั้งแต่วันที่มาถึงวันที่ยี่บสองวันนี้ก็บันเวลาก็ผ่านไปแล้วเป็นวันที่ยี่สิบห้า ก็มาเห็นในที่ในต่างแดนในโลกนี้ผืนแผ่นดินในโลกนี้ทุกมุมโลกก็มีที่อยู่ที่อาศัยมนุษยชาติต่างเผ่าพันธุ์ต่างภาษามนุษย์ก็เป็นมนุษย์เหมือนกันภาษาต่างกันเคยจำคำหลวงปู่ชาท่านว่าภาษามันต่างกัน ภาษาคนมันต่างกันแต่ภาษาธรรมะอันเดียวกันภาษาใจเป็นภาษาใจภาษาใจนี่เราจะอย่างนี้นะสมมติว่าถ้าเราดีใจสิโอ้ยหัวเราะสบายใจนี่ภาษาธรรมะภาษาใจถ้าดีใจเหมือนเหมือนกันทุกภาษาคนไทยคนฝรั่งเหมือนกันเมื่อดีใจก็หัวเราะแสดงความดีใจมีความถูกชื่นชม อันเดียวกันวิธีแสดงออกกิริยามารยาทถ้าเสียใจผิดหวังก็แสดงออกด้วยร้องไห้โศกเศร้าเสียใจเป็นทุกข์แสดงอาการออกมาอันนี้เหมือนกันคนไทยคนฝรั่งไม่บาคนชาติไหนชาติไหนก็เหมือนกันอันนี้คือภาษาธรรมะท่านว่าทีนี้การสื่อสารอะไรกันต่างๆ ก็ใช้ภาษาสมมุติภาษาสมมุติในการใช้ทุกวันนี้ก็โลกมันเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ทางเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนาะภาษาเรียนภาษาอย่างลวงพ่อนี่เป็นสมัยโบราณวัตถุโบราณภาษาสมัยใหม่นี่ก็ภาษาอังกฤษทุกวันนี้ถ้าพวกโลกสมัยใหม่คนรุ่นใหม่เขาก็พูดได้ แต่หลวงพ่อนี่ได้คําเดียวอะไรคําเดียวอะไรเมื่อตอนขึ้นขึ้นเครื่องบินก็เอาของบางไว้บอกให้โยมฝรั่งว่าโยมขอให,ให,ให้ช่วยหน่อยเอากระเป๋าลงให้หน่อยเขาก็เยอะเปิดเอาลงมาให้ได้ขอบคุณหลวงพ่อขอบคุณนะแต่ฝรั่งเขาว่าเท่งจิ๋วเบื่อ้นเ,เอ๋ออะไรล่ะก็ไม่รู้ก็ว่ากันไปแต่เขาเข้าใจ ขอบคุณขอบคุณอย่างนี้นะเราก็ใช้กันยกมือไหว้กันอย่างนี้เพื่อนมนุษย์ถ้าหากว่า,าเข้าใจภาษากันมันก็อันเดียวกันเป็นเพื่อนมนุษย์เพื่อนทางศาสนาอย่างพวกเราที่ว่าเป็นชาวพุทธอย่างนี้เราก็เป็นพุทธเป็นญาติทางพุทธศาสนา,ศา,ศา,ศา พุทธศาสนาเป็นศาสนิกพระพุทธศาสนารับออกพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งพระพุทธเจ้าก็คือพวกเราเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยนี่แหละพอ,อเป็นที่พึ่งสาะระคารพปฏิบัติตามทีนี้คนอื่นล่ะจะเป็นศาสนาเกินศาสนาคิดอิสลามศาสนาอะไรไปมากมายก็ให้ถือว่า เป็นเพื่อนต่างศาสนาก็เป็นเพื่อนกันเหมือนกันเป็นเพื่อนต่างศาสนาถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วนี่มันไม่ได้เป็นศัตรูกันเป็นมิตรเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องก็มาสรุปลงว่าสัตว์โลกทั้งหลายนี่จัพเพสัตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเมื่อ ฟังเทศจบแล้วนั่งสมาธิจบแล้วเราก็จะแผ่เมตตาเย่ว่าอาหารสุกิโตโฮมิหน้องพ่อก็ฟังไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษแต่ว่าไพเราะดีภาษา,า,ษาสวดมนต์ภาษาแผ่เมตาตาถ้าเป็นภาษาไทยก็อย่างว่าสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็ดตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีเวรเก่กันในกันเลย อพยาปชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอาน,นิีคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตนงปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดว่าแล้วทุกคนให้มีอยู่ในใจเป็นธรรมะเมตตามหาเมตตา ถ้าใครมีอยู่ในใจทุกคนจะเป็นคนที่มีเมตตามหานิยมหมาก็จะรักเพื่อนก็จะรักไม่ว่าแต่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันสัตว์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายผีสางทั้งหลายก็จะรักคนที่มีเมตตาเมตตาอารีว่าเมตตาอารีเพื่อแพ่สัตว์ก็จะรักมนุษย์ก็จะรักนี่เป็น ถ้ารักแล้วก็ให้กันง่ายๆถ้าเราชอบคนนี้เรารักเหมือนเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนญาติเหมือนพี่เหมือนน้องเราจะให้หยิบยื่นอะไรสิ่งของให้มีอะไรก็จะให้ถ้ารักก็จะให้นะแต่ถ้าเกียรติไม่ให้แน่นอนเกียรติชังกันนี่ไม่ให้ในนนนม,ใหมีแต่จะทําลายถ้าเมตตากันนี่ให้กันแม้แต่คิดก็คิดเมตตาอย่างว่าเนี่ การพูดก็พูดอย่างมัจเจภไพเราะพูดด้วยความเมตตาเอ็นดูการพูดการแสดงออกทางกายช่วยเหลือเกื้อกูลให้กำลังใจกัน <c oughs> คือเกิดจากเมตตาเมตตามีแต่ให้ถ้ามีเมตตาเราก็คือให้ไม่ฆ่ากันไม่เบียดเบียนกันไม่ทำอะไรที่ให้ให้เกิดความทุกข์กับคนอื่นไม่เบียดเบียนตนเองด้วยไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วย เมตตาสรุปคือเมตตาเป็นธรรมคำจุนโลกอยู่ในโลกนี้อยู่กันด้วยความเมตตาถ้าไม่มีเมตตานี่ก็ยุ่งบุ่นวายกันไปทั้งโลกไม่มีความสุขเดือดร้อนบุ่นวายเพราะฉะนั้นเราปฏิบัตินี่เริ่มต้นจากตัวเราเองทุกคนเป็นคนให้เราก็อาศัยธรรมะอบรมใจของเรานั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาได้ก็แผ่เมตตา ให้เรามีความจู้แล้วก็แผ่เมตตาให้คนอื่นมีความจู้ชีวิตไม่มีอะไรหรอกที่พึ่งในปัจจุบันของเรานี่ก็หาอยู่หากินไปก็มีปัจจัยสี่เป็นปัจจัยขั้นพื้นฐานมีบ้านอยู่อย่างนี้มีที่อยู่มีอาหารการกินมีผ้านุ่งผ้าหม่มมียารักษาโรคเท่านี้ ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้เรียกว่าปัจจัยสี่ปัจจัยขั้นพื้นฐานอย่างอื่นก็ตามมาก็แล้วแต่ความสะดวกมีรถก็มียานพาหนะเป็นปัจจัยที่สี่ที่ห้าที่หกไปตามสมควรอย่างนี้นะก็เท่านี้คนที่อยู่เมืองไทยอยติโยมมาหากินมาทํางานมาอยู่ที่นี่ก็มาหาที่อยู่มาหาปัจจัยที่พึ่งที่อาศัย ชีวิตของคนเรามันก็ไม่แน่นอนในที่สุดแล้วก็เกิดมาท่องเที่ยวไปในโลกไปโน,น่นไปโน,น้นจากกันไปเท่านั้นเองอย่าไปคิดอะไรมากทำความดีเอาไว้คือเราอยู่เพื่อจากวันหนึ่งเราก็ต้องจากเราเกิดอยู่ที่นึงต้องถามนะถามโยมโยมถามกันนี้ต้องถามว่าโยมที่ไหนอยู่ที่นี่แหละอยู่ที่อเมริกาก็ถามต่อไปอีกว่าต่ก่อนนะ่ยอยู่ที่ไหนอยู่เมืองไทย ถามไปบ้านเกิดนะอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอุบลเอาก็ทามไปเกิดอยู่ที่หนึ่งไปอยู่ที่หนึ่งไปทำมาหากินอยู่หนึ่งบางทีไม่เนี่ยอาจจะไปตายอีกที่หนึ่งก็ได้มันอันนี้คือมันไม,ไม่ไม่แน่วงจรชีวิตของเรามันก็ไปเพื่อหาอยู่หากินนั่นแหละที่ไหนหากินสะดวกสบายร่ํารวยก็ป้ายกันแต่ในที่สุดความเกิดความแก่ความเจ็บความตายมันก็ครอบงำอยู่ตลอด เกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายอยู่ที่ไหนก็ต้องตายญาติโยมก็ต้องตายคู่มานี่พระเจ้าพระสงฆ์นี่ก็ตายก่อนจะตายนี่ก็อยู่ดีๆอยู่สบายๆทำมาหากินไปตามธรรมชาติรู้รู้ตัวเองเห็นตัวเองปฏิบัติตัวเองให้อยู่ในศีลในธรรมในอยู่กฎอยู่ภายใต้กฎหมายบ้านเมืองเป็นคนมีระเบียบวินัรอย่างนี้เป็นถือว่าเป็นคนเจริญ ประเทศก็เป็นประเทศที่เจริญพัฒนาเป็นคนคนเจริญเรียกว่าเป็นอริยะอริยชนถ้าคนไม่พัฒนาถ้าไม่มีพัฒนาตัวเองอยู่อย่างไหนเกิดมายังไงก็เป็นอยู่อย่างนั้นยไม่เปลี่ยนแปลงอะไรอยู่ปุถุชนไม่พัฒนาละสมัยอย่างนี้นะทีนี้พวกเราเชาพวพุทธทั้งหลายนี่เรามีการพัฒนาตัวเราเองอยู่ทุกวัน พัฒนาก็คือภาวนานะนพัฒนามาวัดนี่ก็พัฒนามาวัดก็มาทําบุญมาวัดได้อะไรทํำมูลตกบ,บาได้ได้อะไรส่วนมนตได้อะไรเราจะรู้สึกมันได้ทุกอย่างถ้ารู้จักได้บุญทุกอย่างมาวัดแล้วก็ได้ไหว้พระทําวัดสวดมนต์ถวายพัตตาหานได้รับศีลนรับพรได้พบว่าเพื่อนฝูงได้ ความสุขได้สักความสบายใจอย่างนี้ออกจากบ้านมาก็สบายใจผ่อนคลายอย่างนี้นะมาวัดก็ได้ได้สิ่งหลายอย่างชีวิตก็ก็ไปอย่างนี้แต่บางคนไม่รู้จังออกบุ่นบอยก้มใจก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละนะบางทีกุ้มมากๆก็ไปกินเหล้ากินเหล้ามากๆก็ทะเลาะกันทะเลาะกันก็ฆ่ากันอย่างนี้นะเนี่ยพวกเราทั้งหลายนี่ก็มาเข้าวัดเข้าวา มาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมทำให้ชีวิตเจริญเจริญงอกงามเหมือนต้นไม้ต้นไม้ต้นหนึ่งเราปลูกใส่กระถางเอาไว้ให้น้ําให้ปุ๋ยทุกวัน <S 2> <S 2> <S 2> <ห>ทุกวันจเจริญขึ้นถ้าต้นไม้ดอกมันก็ออกดอกสวยงามอย่างนี้นะดอกไม้สวยงามชีวิตเหมือนต้นไม้เหมือนดอกไม้เหมือนกันแล้บารุงถ้าบํารุงต้นไม้ดอกไม้เอายังไงเขาก็ให้น้ําทุกวันนะดูแลทุกวันให้ปุ๋ยทุกวันอย่างนี้ต้นไม้มันก็สวยงามสดชื่น ชีวิตของเราเหมือนกันนะอบรมทุกวันทําบุญทุกวันจิตใจของเราชีวิตของเราก็มีความสุขสดชื่นจิตใจเบิกบานแจ่มใสอย่างนี้ชีวิตมีความสุขในธรรมะถ้าคนไม่มีศีลีธรรมไม่ทําบุญไม่มีความสุขจิตใจเหี่ยวแห้งดอกไม้เหี่ยวแห้งเหมือนกระถางดอกไม้ที่เราวางเอาไว้ปลูกไว้แล้วไม่เจยไม่ไม่สนใจรักษาไม่ให้น้ำไม่ให้ปุ๋ย ต้นไม้ก็เหมือนกันมันก็ตายเหี่ยวแห้งตายไปนะคนใจบุญเป็นคนมีความสุขเจริญจิตใจเยือกเย็นจิตใจสะอาดผ่องใสมองทุกสิ่งทุกอย่างก็มองไปในแง่ดีมองคนอื่นมองโลกภายนอกต้นไม้พูกเขาเรากามองไปแล้วก็มันเป็นสิ่งแวดล้อมที่เราอาศัยอยู่อยู่ด้วยกันเนาะ อย่างที่ว่าอยู่ด้วยกันเราก็อาศัยป่าอยู่ป่าก็อาศัยเรารักษาต่างคนต่างอยู่สถานที่นี่ก็เลยเป็นวัดอภัยกีรีแต่ก่อนสถานที่นี้ยังไม่มีวัดยังไม่นี่มีพระมาอยู่ก็อยู่ตามธรรมชาติต้นไม้พอพระมาอยู่มาสร้างวัดสถานที่นี้เป็นอภัยกีรีต้นไม้ก็ได้บุญด้วยเหมือนกันไม่มีใครทําลายกันธรรมชาติเราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ Like this. I life. I Thank God So Long Paul start by saying what D, he said hello everybody. And so uh, come here to develop happiness, develop indama, practice for yourself and uh, ask a opportunity to speak to all of the male and female followers into the Sangha so in the west uh, so i've been here for a little bit now and come to a and to visit came on the uh, have arrived on the 21st so the 22nd was the first full day i was here and today is already the 25th so this uh, time is passing and this place on this particular uh, spot in the world we have it's a different language than what I'm used to. And so, but it's interesting because uh, even though everybody speaks a different language, there are these different languages. Say, in the West, there is the English language spoken in Thailand, the Thai language, and in different places in the world, there's different languages spoken. But then Lung Cha gave the utmost importance to the language of Dhamma, which is the language of the heart. So this is the one language that all beings speak, not just human beings, but actually all beings speak this language of the heart. So all, with all people, if you're glad you laugh, that's a universal language. You're glad you laugh. If you're uh, at ease, you know, you're calm and at ease. So that's something that's universal. This is Dhamma language. So if we're happy, we laugh. And if you have a lovely and good conduct, that's inspiring in any culture. If uh, you're sad and suffering in some way, then you cry. This is the same. This is the universal Dhamma language. Everybody suffers in the same way, whether you're Thai or Western. All countries are the same. Suffering is the same. The dukkha is the same anywhere we go. So, the, this is the Dhamma language. And we use conventional language to talk about things that. You know, in this place, we would use English as the conventional language in order to describe things, talk about things, and uh, we see that here it's there this great progress in the West with a lot of technology. A lot of things are very modern here, and uh, in traditional, it's not like what we say like traditional times where we might use different words for things. Now we actually have whole new words just to describe all the modern innovations, and so people younger people here are more modern so there's differences on the plane this was illustrated a little bit with this sense of universal language as uh, long Paul was asking for some help he asked for some help to get his bag down and, on the plane and uh, someone under even though they didn't understand Thai they understood what he wanted and then they got the bag down for him and long Paul said cop kun cop like he said it in Thai, and the other person said, Thank you. So even though he didn't know Thai, he was just he understood and put his hands in Anjali, and then he understood that that was the language of gratefulness, the language of thankfulness. So even though they didn't have a conventional language the same, the the heart was the same, the Dhamma was the same. So friendly people have a common language. Friendliness is universal. And so we are we're all friends here in the buddhasasana all buddhists we're like, we're like relatives we're all related to each other in the dhamma we take the buddha as our refuge we understand and take the buddha dhamma sangha as our refuge which we pay respect to and lower ourselves and venerate and so we hold that we're all friends in this religion but we don't have to just say uh, limit it to just buddhism so we're actually friends with other religions too if, and if we're friends, different, uh, say different backgrounds, different religious upbringings, and here in America, there's different religions. So at least if we're friends, we can say we're definitely not enemies. We're all related. We're all related in the truths of birth, aging, sickness, and death. We all have to suffer in the same way. It doesn't matter what religion you are. So, so here it's. Thinking in this way, we have goodwill for all, not just for our relatives and say the Buddha Sasana, but then for any religions, we have goodwill for everybody. So that uh, Long Paul was saying, we did the uh, meta chant in English at Three Jewels, and he was uh, very impressed with it. He said, "Oh, it sounds very nice. The uh, I will abide in well-being, or may I abide in well-being. Oh, very, uh, very beautiful, very nice." And he was recollecting the uh, chant in Thai that they do. They do the translation of the Ahang Sukito Homi, that chant in Thai. They also have a a way of doing it in the Thai language. And um, he thought, well, yeah, in any language, it seems to. It's a nice chant. It sounds good. So we all have suffering and sadness of body, suffering in the mind. This is universal. We have happiness in the body, happiness in the mind, and this is universal. And things keep changing back and forth like this everyone will be benefited by bringing dhamma into the heart and by starting to understand the language of dhamma friends when people are friends with each other they understand goodwill goodwill is the language of friendship so devas understand goodwill even animals even the animals understand goodwill so even we're even related to them in a way because they have the dhamma language as well so and we we don't at least we don't do harm. We don't destroy. Uh, with meta, we we speak with meta, and if we really have meta, it will show in your demeanor. It will show in your affect. And with meta, there's only giving. There's not taking. So we we train to be givers and not takers. And meta is the technique or the the skill for living together, for being together. In the world, things can get crazy. So we train ourselves in our daily lives while sitting going about our daily activities to spread meta however we can and this life it's just ordinary so we train in our ordinary daily life it's nothing special or different everybody's in the same boat we have the four requisites of say the alms food the clothing that we wear the dwelling places the medicinal requisites we all need to rely on these things and whether monks or lay people we all have to earn a living somehow and it's just to get these four requisites there are extras we have cars and so on so uh, westerners have to make a living ties have to make a living seek, have to seek a place to live in the end it'll be to our great benefit when we rely on and develop goodness that's something we can truly rely on sometimes he found, finds being here when you ask where are you from some thai people will say from america some will say from thailand but uh, in the end everybody has to make a living in the end everybody was born ages gets sick and will have to pass away at some point it's the same everywhere so if we know this then we can start to have a sense of ease so get to know yourself start to see yourself cultivate your practice and be someone who has good and high standards. This is a country which is greatly developed, but if we practice we can develop ourselves to a noble level, to the the state of a noble one. We use the word patujana, which means someone who still has ignorance, someone who is still in the dark. Those are people who don't try to develop themselves. We need to develop ourselves every day. So, practice every day, develop every day. The monastery, where did the monastery come from? It comes from this sense of development. So, we come here, we do chanting, offer food, undertake precepts, do our meditation. When we go out, when we leave our home, so those of us living here, when we leave our home, we come to the monastery and we'll feel at ease, we'll feel refreshed but if we don't know how to get out of the house if we're just stuck in the home all the time then there might be a lot of running around we get engaged in might engage in arguing we might engage in fighting so to get out from these things we practice sila and we practice dhamma we can look at trees our surroundings to, in order to learn about some of these things we give a tree water we give it fertilizer and we look after it, and then it grows into something beautiful and provides shade. And there's some really nice flowers here in the monastery. So flowers are like our life. So we give the flowers water and fertilizer and so on. And then there's something beautiful that we can observe. And the trees, when the trees grow, they're beautiful and refreshing. If we train every day, the heart will be bright, it will be open. When the Dhamma develops for us it'll be like this there'll be coolness and shade if we don't have sila and dhamma the heart will be full of stress and suffering and so it's like if we don't it'll the heart will starve it can die of starvation it's the same as if we don't water or fertilize the trees or the flowers they starve they will die so good people will be like a cool tree with a refreshing shade under it and if we look at the things that surround us in the world such as the trees and the flowers then we will take notice of these things and we can draw in those truths and use them in our practice so we rely on these things at a but actually before a arose it was just nature here there was trees and so on but there wasn't monks living here so the trees are actually receiving the merit of the Sangha being here as the Sangha is helping to look after them. So everybody's happy here. The people are happy. The trees are happy. Nobody's going to destroy the trees. And uh, so, anyway, you're all here, and I wish you all great happiness and progress in your practice. And Anumodana.